ชีต้าเป็นเสือชนิดเดียวที่ไม่เคยทำคนตาย เพราะพลังโจมตีของมันต่ำจัดเน้นเร็วอย่างเดียว พูดถึงเสือและเสือตระกูลแมวใหญ่ทั้งหลาย มนุษย์ก็มักจะเข้าใจว่าเสือทุกชนิดนั้นเป็นสัตว์ร้ายที่หากมนุษย์เข้าไปอยู่ในกรงเดียวกับมันก็ไม่รอดแน่ เพราะถึงมันแค่ตะปบเล่นๆมนุษย์ก็ถึงตายได้ แต่มันมีแมวใหญ่หรือเสือแบบชนิดเดียวจริงๆในโลกที่ไม่เคยมีบันทึกว่าทำให้มนุษย์เสียชีวิตแม้แต่คนเดียว นั่นก็คือชีต้า คนไทยนิยมเรียกกันว่าเสือชีต้า แบรนด์ติงบอกว่าชีต้าเป็นสัตว์ในวง Felidae ซึ่งคือวงเดียวกันกับสิงโตหรือ lion แล้วก็วงเดียวกันกับเสือโคร่งหรือ tiger แล้วก็วงเดียวกันกับเสือดาว leopard หรือเสือ cougar ไปจนถึงแมวบ้านหรือ cat ชื่อเสียงของชีต้าคือมันเป็นสัตว์บกที่วิ่งเร็วที่สุด ความเร็วระดับ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้แน่นอนบางคนก็นึกเอาว่าถ้าเอาแชมป์โลกวิ่ง 100 เมตร มาวิ่งหนีชีต้าก็ไม่น่าจะรอด แต่ความเป็นจริงคือมันเป็นสัตว์ที่ไม่เคยมีประวัติทำร้ายมนุษย์เลย หรือพูดให้ตรงๆก็คือมันไม่มีประวัติล่ามนุษย์ ด้วยผลที่หลายคนไม่รู้ว่าพวกมันอ่อนแอจัดๆเรียกได้ว่าอ่อนแอกว่าเสือชนิดอื่นๆ แทบเทียบไม่ได้ อธิบายง่ายๆก็คือว่าร่างกายมันถูกสร้างมาให้วิ่งเร็ว เลยมีมิติอื่นๆ ซึ่งกระจอกไปหมด เอาง่ายๆก็คือว่าชีต้าตัวแบบที่โตเต็มวัยเนี่ยความยาวระหว่างหัวถึงก้นไม่ถึง 140 เซนติเมตร และเมื่อมันยืนแล้วจะสูงพอๆกับผู้ชายความสูงระดับปานกลางเท่านั้น แต่น้ำหนักของพวกมันเนี่ยจะเต็มที่ก็คือประมาณไม่เกิน 60 กิโลกรัม ผมเข้าใจแล้วคนเขียนกำลังจะบอกว่ามันถูกออกแบบมาให้วิ่งไล่และวิ่งหนีได้เร็ว โครงสร้างร่างกายของชีต้าประกอบไปด้วยแขนขายาวเป็นหลักกล้ามเนื้อน้อย ซึ่งถ้าเทียบกับเสือหน้าตาคล้ายกันอย่างเสือดาวอะไรเงี้ยถ้าตัวยาวๆพอๆกันเนี่ยเสือดาวน่าจะหนักประมาณ 70-80 กิโลกรัม และความต่างกันที่เห็นได้ชัดของชีต้าคือมันรูปร่างผอมๆแบบขี้ก้าง ส่วนเสือดาวจะแน่นไปด้วยกล้ามเนื้อล้วนๆคุณกำลังจะบอกผมว่าชีต้ามันไม่ได้ตะปบเรา แต่มันอาจจะวิ่งไล่เฉยๆใช่ไหมคราวนี้ความผอมเพรียวของขายาวของชีต้าทำให้พวกมันวิ่งเร็วกว่าเสือชนิดอื่น แต่ว่าขาดกล้ามเนื้อให้พวกมันสามารถมีพลังโจมตีแบบแมวใหญ่อื่นๆได้ก็พูดกันตรงๆก็คือว่าการโจมตีของเสือชีต้าจะพุ่งอย่างรวดเร็วไปชนให้เหยื่อล้ม แล้วก็กัดคอจนแน่นิ่งด้วยกล้ามเนื้อที่น้อย มันทำแบบนี้ได้แต่กับสัตว์ที่ตัวเล็กกว่าอย่างพวกแอนติโลปและอิมพาลาหรือที่คนไทยเรียกว่ากวาง แต่ว่ามันไม่ใช่กวางนะฮะกับสัตว์ตัวเท่าๆกันถ้าสู้กันจริงๆชีต้าเนี่ยสู้ไม่ค่อยไหว จะรู้ว่าตัวเองแพ้เพราะกล้ามเนื้อน้อยกว่า ลองคิดถึงคนสูงเท่ากัน2คน คนหนึ่งผอมแห้งอีกคนมีกล้ามทั้งตัว ถ้าสู้กันจะเกิดอะไรขึ้น นั่นเองคือชะตากรรมที่จะเกิดขึ้นหากชีต้าไปสู้กับเสือดาว โดยที่ไม่ต้องพูดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดสู้กับสิงโต คราวนี้คำถามของผมคือมันไม่ใช่ว่าชีต้าสู้กับสิงโตหรือเสือดาวแล้วเกิดอะไรขึ้นคำถามของผมก็คือว่าถ้ามันหิวมากเนี่ยแล้วผมไปตะโกนวิเคราะห์อย่างที่ผมทำใน YouTube ให้มันโมโหเนี่ยมันก็วิ่งชนผมจนผมล้มได้อยู่ดีไงนี่คือเหตุผลที่ทำให้ชีต้าจะกลัวสัตว์ทุกชนิดที่ตัวพอๆกัน เพราะเวลาที่มันโดนสิงโตหรือเสือดาวแย่งเหยื่อที่ล่ามาได้ มันจะหนีตลอด อ๋อ มันเลยวิวัฒนาการตนเองให้วิ่งหนีได้เร็ว อ๋อ นี่ผมเสริมนิดนึง เพราะมันสู้ไม่ได้ ซึ่งในทำนองเดียวกัน นี่ก็ทำให้พวกมันหวาดกลัวสัตว์ใหญ่อย่างมนุษย์ด้วย เพราะมันรู้ด้วยสัญชาตญาณว่าถ้าตัวเท่าๆกัน ไม่ว่าตัวอะไรมันก็จะสู้ไม่ได้ และนี่คือเหตุผลที่หากเจอมนุษย์มันก็จะหนีเสมอ ทำให้มันไม่เคยมีประวัติทำร้ายมนุษย์เสียชีวิตเลย นี่อาจจะเป็นเรื่องซึ่งคนทั่วไปไม่รู้ แต่คนทำสวนสัตว์และนักอนุรักษ์จะรู้ดี ซึ่งชีต้าเป็นสัตว์ที่ถือว่าเป็นมิตรและจัดการง่ายที่สุดแล้วในบรรดาสัตว์กินเนื้อในที่คุมขังอย่างสวนสัตว์หรือศูนย์พักพิงสัตว์ป่า และทำให้คนที่เลี้ยงมันจะมองว่าพวกมันเป็นแค่แมวตัวใหญ่ด้วยประวัติที่ไม่เคยทำร้ายมนุษย์ของพวกมัน คนเลี้ยงก็ไม่ต้องกลัว พลาดแบบเวลาเลี้ยงสิงโตหรือเวลาเลี้ยงเสือโคร่งผมก็จะว่าคนที่เขียนเรื่องนี้เขาเขียนตอนที่มีสิงโตที่สวนสัตว์แห่งหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยไปตะปบจนพนักงานสวนสัตว์เสียชีวิตนะฮะผมเข้าใจว่ามันมีประเด็นนั้นนี่อาจจะเป็นเรื่องซึ่งคนทั่วไปไม่รู้ แต่คนที่ทำสวนสัตว์เขาจะรู้ จริง ๆ แล้วเนี่ยความอ่องๆของชีต้ายังมีอีกเพียบแต่ว่ามันเป็นแมวไม่กี่ชนิดที่หุบเก็บเล็บไม่ได้ จนถึงการที่มันไม่มีโครงสร้างหลอดเสียงให้คำรามได้แบบพวกเสือชนิดต่างๆ แต่จะครางให้เหมือนแมวได้เท่านั้น แต่ว่ามันหุบเล็บไม่ได้ คุณบอกผมเองว่ามันหุบเล็บไม่ได้นี่หว่า ถ้ามันหุบเล็บไม่ได้มันก็ยังน่ากลัวอยู่นะ คือยังไงผมก็กลัวฮะขอบคุณแบรนด์ติงซึ่งอุตส่าห์ทำให้ผมเป็นคนก้าวหน้า ซึ่งไม่กลัวสัตว์นะครับ แต่ว่าผมรักชีต้านะ ผมเคยไปเที่ยวเป็นซาฟารีที่แอฟริกานะครับ แล้วก็ไปดูสวนซึ่งมันเป็นสวน Lion Park ด้วยนะฮะ ในย่านชานเมืองของนครโจฮันเนสเบิร์กนะครับ ขับรถออกไปประมาณ 2 ชั่วโมงกว่ามั้ง แล้วก็ได้เข้าไปดูสวนสัตว์ แล้วก็ได้ไปเที่ยวแบบซาฟารีซึ่งไม่ใช่สวนสัตว์ด้วยนะครับ ได้ไปทั้งคู่นะฮะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็ผมได้ทำสิ่งที่เขาเรียกว่า cheetah walk เข้าเสือดาวกับเอาชีต้าเนี่ยมาอยู่แบบในจุดที่ใกล้กว่าเราเป็นพิเศษนะฮะตอนนั้นผมก็ไม่รู้ทำไมว่าผมดันไม่กลัวนะฮะวันนั้นคือหยุดกลัวไปหนึ่งวันไม่น่าเชื่อ เพราะว่าบินไปไกลมั้งผมจะแวะไปแสดงความเสียใจนะครับรำลึกถึงตำนานของวงการของคนรักสัตว์เจนกูดอลเสียชีวิตนะเมื่อคืนนี้แล้วก็เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเหมือนกันโดยเฉพาะในวงการของคนซึ่งเคลื่อนไหวเพื่ออนุรักษ์สัตว์ป่านะครับ The Matter เขียนเรื่องนี้เกี่ยวกับเธอนะครับเมื่อเช้าผมอธิบายในเวอร์ชันคร่าวๆ ซึ่งยังไม่ได้ลงรายละเอียด The Matter ลงรายละเอียดได้ดีเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้นะครับเจนกูดอลเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับผู้ทุ่มเทเวลาของชีวิตทุ่มเทชีวิตของเธอทั้งชีวิตประมาณ 60 ปีในช่วงบทบาทซึ่งเธอเริ่มทำงานด้านอนุรักษ์จนถึงวันนี้เธอเสียชีวิตอายุ 91 ปี เธอทุ่มชีวิตของเธอเพื่อศึกษาพฤติกรรมทางสังคมและอารมณ์ของชิมแปนซี เธอได้เสียชีวิตไปเมื่อคืนนี้นะครับอายุ 91 ปี พฤติกรรมและสังคมของชิมแปนซีเป็นอย่างไร คือคำถามใหญ่ๆที่เจนกูดอลอุทิศตัวเองเพื่อหาคำตอบ รวมถึงตั้งองค์กรช่วยอนุรักษ์ชิมแปนซีมาตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับในช่วงการทำงานของเธอ 60 ปีด้วยกัน คือผมนึกถึงโรเบิร์ตเรดฟอร์ดซึ่งอุทิศตนเองกับวงการภาพยนตร์นะตลอดชีวิต 50-60 ปีได้เนี่ยผมนึกถึงชอนเพนซึ่งยังไม่ตายเนี่ยแต่ว่าตลอดชีวิตที่เขาเป็นนักแสดงเนี่ยมันปาเข้าไปกี่ปีแล้ว40 ปีได้มั้งคือเขาทำสิ่งที่เขาทำในแบบที่เหนือชั้นกว่าทุกคนนะฮะเจนกูดอลก็เป็นตำนานระดับนั้นคือมีชื่อเสียงและมีบทบาท และมีระดับความสำคัญในสิ่งที่ทำเนี่ยเหนือไปกว่าผู้อื่นหมดเลย คือเป็นตัวท็อปของการเป็นนักอนุรักษ์ แล้วก็เป็น ambassador ด้านนี้ด้วยทำให้คนหลายคนโตขึ้นมาแล้วก็อยากทำงานด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่านะฮะเจนกูดอลมี Impact ระดับนั้นนะครับแล้วก็เธอได้เสียชีวิตลงแล้ว เธอตั้งองค์กรช่วยอนุรักษ์ชิมแปนซีมาตลอด มันเป็นงานที่เธอรักนะฮะเป็นนักวิทยาศาสตร์ แล้วเธอได้รับการยกย่องว่าเป็น นักวานรวิทยานะเธอเชี่ยวชาญเรื่องชิมแปนซีเนี่ยนะฮะแล้วก็งานที่เธอทำอีกหลายต่อหลายครั้งก็ยังใช้หลักการทางมนุษยวิทยามาศึกษาวานรเหล่านี้ด้วยเช่นกันจนทำให้เธอเห็นว่าชิมแปนซีมีพฤติกรรมที่คล้ายกับมนุษย์หลายอย่างแน่นอน สามารถนำพฤติกรรมมาศึกษาวิวัฒนาการของมนุษย์ได้ สิ่งสำคัญที่เธอได้ค้นพบจากการศึกษาชิมแปนซีคือการที่ชิมแปนซีเหล่านี้ไม่ได้มีแค่พฤติกรรมที่รุนแรงระหว่างกันเท่านั้น แต่หากพวกมันยังสามารถแสดงความรักและห่วงใยชิมแปนซีด้วยกันเอง ตลอดจนการมีทักษะที่สามารถสร้างเครื่องมือต่างๆ เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันด้วยแน่นอน คือมันฉลาดและกูดอก็สั่งสอนให้คนเข้าใจว่าสัตว์ประเภทนี้ซึ่งมันเป็น primitive species ก่อนที่ในช่วงที่มีการวิวัฒนาการขึ้นมาเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดก็ตามเนี่ยก่อนที่จะมาถึงยุคที่มนุษย์จะเป็น top of the food chain เนี่ยนะฮะสัตว์ประเภทนี้นั้นฉลาดแล้วก็จิตใจดีกูดอได้เสียชีวิตนะครับเมื่อวานนี้ระหว่างที่เธอกำลังเดินทางไปบรรยายที่แคลิฟอร์เนียนะครับไม่เคยหยุดทำงานนะคือหมายความว่างานที่เธอทำนี่คือเธอทำด้วยใจรัก แล้วก็ผมจัดอยู่ใน category เดียวกันกับคนอย่างโรเบิร์ตเรดฟอร์ดนะครับบังเอิญเมื่อวานผมได้ไปชมภาพยนตร์ซึ่งทำให้ผมนึกถึงโรเบิร์ตเรดฟอร์ดเพราะว่าถ้าพูดถึงดาราที่ยิ่งใหญ่ที่ยังมีชีวิตอยู่ถ้าอยู่ในระดับเดียวกันที่มีบทบาทที่คงเส้นคงวา แล้วก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังอะไรเงี้ยตั้งแต่ฮาร์วีย์มิลค์นะฮะที่เล่นเป็นฮาร์วีย์มิลค์เนี่ยนักรณรงค์สิทธิ์ของชาวเกย์ในสหรัฐเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะในนครซานฟรานซิสโกใน มลรัฐแคลิฟอร์เนียฮาร์วีย์มิลค์เนี่ยชอนเพนก็เล่นได้ดีมากชอนเพนก็เล่นภาพยนตร์เรื่องล่าสุด ซึ่งถ้าคนไหนมีเวลาวันนี้พรุ่งนี้หรือสุดสัปดาห์นี้นะฮะมันไม่ใช่หนังเด็กนะมันเป็นหนังที่ผู้ใหญ่ควรชม โดยเฉพาะคนซึ่งสนใจการเมือง แฟนๆลีโอนาร์โด ดิแคปริโอก็ควรที่จะไปชม แต่คนซึ่งสนใจการเมืองแล้วก็คนซึ่งสนใจเรื่องของการก่อการร้าย คนที่สนใจเรื่องของการเป็นกบฏคนสนใจเรื่องของการต่อสู้กับการกดขี่ก็ควรที่จะไปชมนะฮะ One Battle After Another ผู้กำกับคือ Paul Thomas Anderson นะครับ